แม่งหายหมดอะไอ้เหี้ยเทศสัตว์
ใครวะ หัวหน้าเหรอ
มันมีอยู่ช็อตหนึ่งอะที่ มันมีไม่มันมีอยู่อ๋อไอ้เหี้ยใครวะ หัวหน้าเล่นอะไรอะมันมีจังหวะหนึ่งที่ใครไม่รู้โดดลงมาแล้วแผลไม่เต็มตัวแล้วแบบแผลไม่ไปหมดเลยทีเดียวอะ
โบเบต
หัวหน้า
โบ
อ่ะโทษ
เล่นโวเบลดครับ
เบตปะเนี่ย
นี่ไง Offset Attack
โบเบ จับนะจับนะตัวนี้จับนะ
เอ้าอ๋อลืม มันตายแล้วเหรอ
โนม โนม
ยัง
ยังยังยัง
ไม่ตายยังไม่ตาย
ยังไม่โนมเลย
Offset Attack แต่ไม่โดน งูชาร์จสแลป ร้อยจะ กันได้
กันดั้ม
กับกันดำกันเอ้ยจับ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 
อะไร อะไร
เฮ้ย
คีระคีระยามาโตะ
ขึ้นยังขึ้นยัง
กันแล้วกันแล้วกันแล้ว
ไปแล้วครับ
ขึ้นแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูวางแผนอ๋อโอเค
วาง
วางครับ
อ่ะสนับสนุนหนึ่งลูก
คีระยามาโตะไปแล้วครับ
ไอ้เหี้ยไม่ทันตั้งตัวเอาใหม่เอาใหม่
เยี่ยม
กันดั้มมาเฉย
ตึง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 จัดตึงตึง
ทำไม ทำไมมาล่าตัวนี้กันวะ
มัน quest หัวหน้า quest หัวหน้ามันให้
เวท
อ๋อ
จับโดชากุมาในป่าสกาเลต
หัวหน้าไปไหนบอกเลยครับผมพร้อม
ไปครับหัวหน้าไปไหนก็ไปครับ
มันเหลือแต่ตัวแบบหายากๆแล้วอ่ะ
ฮะ
มันเหลือแต่แบบไอตัวแบบตกปลาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อะไร
อ๋อ optional
แก๊ก
เหมือนแล้วเหมือนแบบเหมือนโดนเหวี่ยงอ่ะโดนเหวี่ยงแล้วก็แบบกระเด็นใช่ไหมแล้วเห็นแม่งชาร์จแล้ว
ไอ้เหี้ย ดาบ อาร์ตดาบมึงหน้าตาเหมือนแบบกระดูกปลา
ใช่ครับใช่ครับนี่คือดาบธาตุน้ำครับมึงเข้าใจถูกแล้วเพื่อน
อ๋ออัดดูหน้า
ใช่อัดดูหน้าส่วนหัวหน้าดูหลัง
ไม่อุดมันอุดดูหน้านี่หว่า
อ่ะเหรออุดเหรอ
อุด
อุดอุดก็มีเพลงนะวะ
เป็นช่าง เป็นช่างอุด
อุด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  จักมาอย่ารู้จักเลย
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งสังเกตว่าตอนเปิด minimap แม่งไอ้นกที่เราให้มัน auto วิ่งมันหยุดวิ่ง
อ่า เหรอวะไม่รู้
แต่หยุด map แม่งไม่ขยับเลยกำลังไป
หัวหน้า อยู่ไหนผิดตัว
เอายังอ่ะ
ไม่ใช่ตัวนั้น
เอายังอ่ะ ตัวนี้
เออลาทารอสอ่ะเออตีเลย
ก็ลาทารอสไง
อ่ะราคาลอสเหรอ
ตีเลย หัวไอ้กูดูผิดนะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมึงอย่าไปตีลาเทียนผิดตัวนั่นเมียมันตีผัวมันนู่น
โทษ
อย่าไปตีเมียมันตีผัวมัน
แอม กู ambush attack ไปเรียบร้อยกำลังไป
<laughs> นี่คือเสียงหัวเราะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยขี่โอเค
แม่งแพ้อะไรวะลืมแล้ว
แทงหัวแทงหัวแทงตัว
มึงเจอกูไอ้เหี้ยถ้ากูถึงเดี๋ยวมึงเจอกู
แทงตัว แทงหัวแทงหัว
แล้วเดี๋ยวกูไปถึงมึงจะได้เจอกู
แทงตัว แทงตัวแทงหัวแทงหัว แล้วก็มาตีตัว เกซอนแอคแท็ก เรียบร้อย
เรามาชุบมือเปิบเรามาพร้อมแล้วที่จะชุบมือเปิบ
เย็ดเก้หัวหน้ามันเท่จังวะ กูชาสแลป
นะ
ไม่โดนเฮ้ยไอ้เหี้ยแป๊บแป๊บแป๊บมึงเก็บดาบมึงอย่าเพิ่งเดินมึงเก็บดาบก่อนตัวกู
มึงนึกว่าเล่น
ไปเรียนเลย
อุ้ยเหี้ยกระเด็น
มันไม่โดนไอ้ปีนก่อน
ตกใจ
เต็มหลอด ลิลิตไอ้เหี้ยไม่มีมึงวิ่ง
ลีลิสอันนี้ว่าวอันนี้บ้านกูเรียกว่าว
ไม่มีใคร
ลีลิสว่าว
เป็นการละเล่นของไทยอะ
ใช่การเล่นว่าว ใครๆก็ชอบว่าว
หาย
โอ้ยเหี้ยเข้าหน้า
กูโดนกันแล้วหัวหน้าอีกแล้วเหรอกูหลบก่อนเดี๋ยวกูเข้ามุมกูไม่อยากเป็นหัวหน้าแบบคลิปที่แล้ว
กูตายตายกูตายรอบนี้แหละ
ไอ้เหี้ย
นี่ไง แม่งติดเหมือนเดิมเด้อย่างเงี้ย ตายตาย
ตายหาไอ้สัตว์
แม่ง
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะ insurance ผมทำงานดังงงไอ้ไม่ใช่ดังงงอาหารทำงาน
อ๋อ ไอสัตว์
ชาตแลน
เอาพาราไลซิส
หัวหน้าคือพูดไงดีวะ ของแสลงหัวหน้าคือไม่ใช่มันเก่งนะมันเป็นของแสลงหัวหน้าเว้ย
ทำไมวะ
จ้า
หัวหน้าแพ้รัฐร้อน
นี่ครับ Perfect Guard มันหน้าตาอย่างนี้
เย็ดเก้ เอ้ย paralysis ไอ้สัตว์ หัวหน้าให้ไว
เราพร้อมที่จะโอยหางยัง
ยังครับยังไม่ได้โซยเลยครับผมโซยไปนิด ฝากด้วย
กูตีจนติดแผลแล้วก็จะตีแผลแม่งต่อด้วยไอ้สัส
ตีปุ๊บไอ้ แม่งไอ้
เคาน์เตอร์ได้ไงประเด็น
คนอยากจะกิน
แล้วก็ตีหางครับร่วงลงมาเลย
เฮ้ยเจ้าของ quest อะถึงยัง
แป๊บแป๊บขอเปลี่ยนชุดก่อน
กัดได้
แล้วก็ได้ข่าวว่าปลาเผาอยากดูนี่
ได้พี่
หางขาด
ก็จะตัดหางให้ครับแล้วก็เอาไปครับ Super Amp แปะ
ตรวจยอด
โอ้ดูเดือดกัน
หัวหน้าถึงยัง
กำลังขี่
เจ้าของ quest อะ
เฟอร์รารี่ไป
เฮ้ยเจ้าของ quest ถึงยัง
เอาเลยอันนี้มันไม่มีอะไรนี้ฆ่าเล่น
ฆ่าเล่นๆมีการฆ่าเล่นๆด้วย
ไม่ค่อยรักธรรมชาติเลยนะครับระบบนิเวศ
เอ้ยเฮียติด paralysis อีกแล้ว
เอาพาราลิซิสไปแดก
แม่ง paralysis แม่งดี
ล้มลงไปครับแล้วก็ Super Amp Element Discharge ครับ แปะใส่หัว
ชาร์จสแลช
ภาคนี้ มันง่ายอย่างไงปลาเผา ภาคที่แล้วอ่ะเราเล็งยากใช่ป่ะภาคนี้พอมันกด focus mode เพื่อเล็งทิศตอนปล่อยท่าไม้ตายได้ไง
เปียว
โอกาสโดนสูงขึ้นเยอะมาก
การพลาดน้อยมาก กูชาร์จสแลช
เข้าหน้า
มันพาราลิสิตกี่รอบแล้วนะสองวะ
น่าจะ
สองพี่ เอ้าหางขาดแล้วเหรอ
สามารถเก็บหางได้ตรงนี้
ๆเป็นไงวะ
ขาดแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ เวลาหาหางไม่เจอให้มองหาไอ้อัดไว้ก่อน
<laughs>
อ๋อเป็นทริค
ความ
มันเป็นทริคมัน
ดีกว่าดูในแมป
ก็กูดูในแมปแล้วพวกมึงก็ตามกูมา
ปกติเขาจะบอกว่าให้ดูในแมปจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วต้องดูพี่อัด
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่มันจะมีไอคอนอยู่อะเขียนว่า Go Art ใน map
เยี่ยม
เจอเลย
วิธีดู map นะครับให้ดูไอคอนที่เขียนว่า Go Art
ขอบคุณมากครับกูกลายไปเป็นแบบตัวบอกทางมาแล้ว
ตัวบั๊กของเกม
ส่วนกูก็ยังหลงทางจนถึงภาคนี้ไอ้สัส
เอ้า
เอา
เอ้า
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 เอา
อะไรวะเฮ้ยกระโดดจะขี่คอ
เอา เอา
เอ้า โอเค
สะกิดเฉย
กู
แม่
ล่วงเลย
กำลังแบบว่ากำลังอ้อมมาดูเชิงอยู่เลยเอ้ยมันจะเล่นเฮียอะไรต่อจบ
งเอ้ย
<laughs> มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
เหมือน
ไอ้เหี้ยคิด
อารมณ์เหมือน 16 Pro Max
ไอ้เหี้ย great minds think alike คนแบบคนที่ยิ่งใหญ่มันจะคิดเหมือนกัน
คนที่คิดเหมือนกันมันจะคิดเหมือนกันไอ้
อ้าวเฮียแล้ว
เกต
Like minds think alike
เกตไมติ้งอะไร
เอ้ยเมียมาเมียมันมาตัวเมียมา
ไอ้เหี้ยเมียมาเออผัวมึงตายแล้วกูไปแล้วไอ้สัตว์
แล้วเรากดจบ quest ได้นะ
อ๋อเออลืม
อะไรวะเนี่ย
กำลังรอลุ้นอยู่ รอลุ้นอยู่ว่าใครต่อต่อไหม
ลุ้นอยู่
ไม่เพราะว่าปกติอ่ะมันได้แค่รอบสองรอบอย่างสตังเนี้ยก็สองรอบไม่เกินเพราะว่ามันครั้งต่อไปมันจะยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะแต่คือกูเข้าใจแหละว่าโอโดการอนมันแพ้พาราสิตขั้นสามเลยแต่ว่า ไม่คิดว่าจะขนาดนั้น
3 ดาวนะเราจะไปตีตัวอะไรก่อนโดชากุมาหรือบาราฮาร่าก่อน
ดูชากุม่าก่อนแล้วกันจะได้ตีตัวง่ายเอ้ยตี
โอเค
ช่างมันเถอะ
หัวหน้าผมถึงแล้วหัวหน้าอยู่ไหน
กำลังวาร์ป
ผมถึงแล้ว
หัวหน้ามึงวิ่งถูกตัววะ
ถูกเนี่ยกำลังวาร์ปมา
เปิดแล้วนะครับ
มันแพ้อะไรตัวนั้นอะ
แค่ไฟครับโดชากุมา
ไปนี่ครับ
มาแล้ว
เคาน์เตอร์คำรามก่อนเลยเป็นอย่างแรก เคาน์เตอร์ต่อยกรอบอะครับ
ไอ้เหี้ยตีไม่โดน
ออฟเซ็ตต่อครับทำไมครับ
เย็ดแค่คนจริงออฟเซตส่วนคนเจ็ดออฟซิงซึ่งไม่มีความหมายอะไร
ฮะ อ้า
แม่งเต็มฝั่งโน้นอยู่
แล้ว ทำไมมันเล็งหัวหน้าวะกูไม่เข้าใจชิบหายเลย ไอ้กูเนี่ยเคาน์เตอร์ออฟเซตได้ไม่เล็งมันไปเล็งหัวหน้า
ออฟเซ็ตต่อครับ มึงกูโดนสี่ชิ้นกูออฟเซ็ตทั้งสองอันแล้วก็เคาน์เตอร์สอง
เออเก่งครับเก่งเชื่อเลยครับเดี๋ยวกูฝึกเกสซอสให้คล่องกว่านี้กัน
เคาน์เตอร์ข้อที่ห้าครับ ล้มแล้วไอ้สัตว์
มันตีแรงยังไว้สัตว์
เทมเปอร์อะ
อ๋อเออว่ะเปอร์แล้วกูจะพุ่งเหลาทำไมวะ
ไม่รู้เทมเปอร์กี่ดาว
ว้ายเหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูเหี้ยกูเด๋ยว
ตายี
ถอยก่อนแรงมากกูบอกเลยว่าแรงมาก
เอ้า
สวย อ้าวไม่ได้ finisher เหรอ
มันหลุดก่อน
เอ้ย
ทำไมมันลองวะ
ถ้ามันใน
กรีดหน้า ไม่ช่วยอะไร
เราห้ามไอ้นี่เว้ยถ้าเกิดว่าเราตีแล้วมันเริ่ม มีหมอกขมุกขมัวคือมันจะเดี๋ยวมันจะพยายามสลัดเราหลุดอยู่ให้ ถ้าไม่กดตรงนี้
ให้ย้ายตำแหน่ง
ก็ย้ายไปที่จุดอื่น ตีไม่โดนไอ้สัสกลับมานี่
เฮ้ยเฮ้ยบวกใครวะ
เอ้า
อ้าว
เมีย
ลา
ไอตัวที่มึงฆ่าไปรอบ
มึงตามมาทำไมเนี่ย
ลาเทีย
ที่แล้ว
มึงตามมาทำไมเนี่ยตัวนั้นนะ
ไอเมียตัวที่มึงฆ่าไปรอบที่แล้วมันมา กูชาร์จสแลช ขอร้องไอ้สัตว์ให้โบนแค่โดนเดียว ไอ้เหี้ยกิ้งเป็นกระทิงเลย ถูกแล้วมันเป็นกระทิงชาร์จสแลช
ถ้ามึง
มันไม่ใช่หมีหรอ
ถ้ามึงกิ้งมันกระเทย ถ้ามึงกิ้งมันกระเทย
แย่ละ
ไม่
แย่
ได้ไม่ดี
เฮ้ยพอใจ พอใจไอ้เหี้ยติดพิษลาเทียน
โคตรสวย
ตีโดชากุมาแต่ติดพิษลาเทียน
โคตรสวย โคตรสวย
ก่อน
เอาเรื่องจังวะ
เอ้ยถูก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมัน
แม่งตามมาวะ
แล้วมึงตามมาทำไมวะ
ไปละ
โอเค
ไปหาใครไปหาพี่ไอซ์
จริงปะเนี่ย
ทำไมตัวมึงล่อตีนจังวะหัวหน้ามึงใส่ของอะไรมาวะเนี่ย
ตาม เดินตามพี่ไอซ์เลยอะจริงเมื่อกี้แม่งเลี้ยว
มันไม่ได้มีของล่อตีนไม่ได้มีของล่อตีนใช่ไหมวะ
พี่ไอซ์อยู่ทางขวาแม่งเลี้ยวไปทางขวาเลยหาตัวพี่ไอซ์เร็วเยอะโอ้ดู
คือแบบ มึงใส่ item เหี้ยอะไรล่อตีนวะไม่น่ามี
เพราะว่ามี item ล่อตีนนะไม่รู้ว่าใส่อยู่หรือเปล่า
<laughs> เรียกเหรอ
กูว่าใช่
นี่ไงไปแล้วน่ะน่ะน่ะ
ไปเนี่ย คือแบบกูกับหนุ่มคือแบบ
แล้วกระโดดลงมานี่ไง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงหยุด โอ้ยนอ
กลับมาละกลับมาละกลับมาหาพี่ไอซ์พี่อาร์ตละ
โอเค
ตาย
อ้าวเฮียตายต่างหาก
แม่งปัดพอดี
แม่งเอาจริงว่ะ
ไฟอ่ะเดี๋ยวหาดาบไฟก่อน
แม่งไงกูอยากเอาจริงว่ะแต่ว่าต้อง nerf ตัวเองกันเดี๋ยวจะจบเร็วไป
เฮมเบเกอร์
ยัง
เฮ้ยนี่มัน สวีทแอคของ
ไอ้เหี้ยกูเล็งไม่โดนแล้วติ ขึ้นไปเลยแล้วกัน หมดหลอดไอ้สัตว์ระเบิด เอ้ย
โอ้เจ็บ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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย พอไรสัตว์แบเรียเลน จะหนีไปไหนวะ หางแตก
มึงจะไปไหนวะไอ้เหี้ย
ชาร์จสแลช
หันมาทางนี้
โนทิสมีเซนไป ชิบหาย ชิบลบ
เอา
อันตรายอันนี้ตาย
ชิบหายชิบหาย
อุ้ย
ชิบหาย
อืมไอ้เหี้ย
ชิบหาย คิดเช่นลูกพ่อ
ชอบไปหลบไอ้ท่าเหี้ยเมื่อกี้มันชอบเผลอไปหลบจังหวะแรกอ่ะ
กลัวจริงละ ปลาเป๋าบอกจะได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น
มาเลย
ไอ้เหี้ยแม่งออฟเซตไอ้สัส
ออฟเซ็ตอะครับ
ถ้าไม่ทำงานเนื่องจากออฟเซต แย่มาก
แยกแยกซีนวะ
คือแบบเหี้ยกูกำลังจะหลบแต่ว่าฟอร์ไซส์มาฟันไอ้เหี้ยออฟเซตใส่หน้ากู
นี่ไม่ให้ไปกูจะขี่ทำไมไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
มึงเอาไปแดกไอ้เหี้ย
แทงแผล
หมดหลอดผ่าน
Spirit Helmbreaker Release
ไปไหนอีกไอ้เหี้ยไปกี่รอบ
ไปเรียนเลย โดน หลบได้ เย็ดเค Spirit Helmbreaker
ไอ้เหี้ยแต่ว่าภาคนี้ดูเอาเบรกกันโหดจริง
ไม่โดนแน่นอน Spirit Helmbreaker Release
เต็มหลอดไอ้สัตว์
ไอสัตว์เอฟเฟกต์เต็มจอเลย
กูเฮียตายเหอะ <laughs> มึงตายเหอะ
เอฟเฟกต์เต็มจอเลย โอ้ยใช่ไหม ไม่ได้ใส่ quick sheath มา อันนี้เป็นบิวกลางต้อง nerf ตัวเองนิดนึงเดี๋ยวโหดไป สวยใครวะสวยมาก
กู เห็นมันอยู่พอดี เห็นมันอยู่ข้างบนพอดีอะเงยหน้าขึ้นไปเจอ
บังเอิญเนี่ยเรื่องบังเอิญ
เฮ้ยแผลสีฟ้า
Spirit Helmbreaker
เจ๋งมาก
โดนแย่งอีกแล้วคนนี้แย่งแผลเก่งมากเอาไป10 คะแนน
ไอ้เหี้ยแย่งแผลเก่งจริง
จริงเก่งเก่งจริงเล่นกับหัวหน้าคือแบบแผล3แผลคือมันกิ้งทีเดียวหายหมดเลย ไม่ให้เธอไป
ไปไป ทำไมมึงกดแฟลชได้เร็วจังวะ
Spirit Helmbreaker Release
ฮะ
ทำไมกดแฟลชได้เร็วจัง
อะไรนะแฟดเหรอ
อาร์ตเซตเอออาร์ตเซตไอ้นี่ไว้
กูเซตไว้กูเซตไว้เอาตายแล้วตายแล้ว
กูมีปัญคือกูมีปัญหาเพราะว่ากูกดกูกว่ากูจะใส่ pot เสร็จ
ก็ใส่ pot ก่อนสู้ดิ
แต่กูอยากใช้อันอื่นไง
อ๋อเรื่องอันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
อ๋อ
แล้วแต่เลย
เมื่อกี้หลุดแล้วนะอ๋อเรื่องของมึง
<laughs> โทษโทษโทษผิดไปแล้ว
ใช่ไหมหลุดเมื่อกี้หลุดแล้วนะอ๋อเรื่องของมึง
เออเรื่องมึงไอ้เหี้ย กูจะใส่แฟด
ไม่แบบมึง
ถ้ากูจะพูดจริง
ไม่ใช้บ้างเหรอไอ้พวกแบบ ไอ้พวกแบบพอร์ตไฟอะไรเงี้ยว่ายิงฟอลเกอร์ไรอะไรเงี้ย
เอ้ยแต่เวลามึงใส่ double pot มาถ้ามึงกดไอสี่เหลี่ยมค้างหรือว่าตัว X ค้างใน Xbox อ่ะมันจะสลับ pot นะ
สี่เหลี่ยมค้างเหรอ
ใช่มันจะสลับ pot โอเคแล้วเจอกันที่300 เมตร
ไอตัวเมื่อกี้หางขาดปะมันมีหางปะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่ไม่มีไม่มี
โดมาคุชาไม่มีกลับมา nerf ตัวเองด้วยการใช้เกสซอสอีกรอบ
<laughs>
กันได้
เอออยากไฟตัวนั้นวะไอตัว
ไปเรียนเลย เกต
ไอตัวที่มันหนีเราอะจำได้ไหม
ตัวอะไรวะไอเนี่ยบาลาคาร่าไงตัวนี้เกตไมล์เต็งอะไรไป
ดูก่อน ไม่ ไม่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 ไอตัวที่มันบินหนีเราออกนอกฉากอะ
อ๋อไอกิฟไอกิฟเซนอสนะกิฟเซรอสอะ
เออ ใช่ใช่
หัวหน้าด่วน
หึ ถึงแล้ว
ถึงแล้วเย็ดแค่ถึงแล้วขี่ด้วยตี3ทีแล้วเปลี่ยนที่นะพี่นะ
รอ
เอาวะครับไอ้เหี้ย finisher ดูโอเบดแอคแท็กปั่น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 จักรยานปั่นปั่น ทูชาร์จสแลชเหี้ยแม่ง paralysis แม่ง
มึงเอา ไอ้เหี้ย
OP
พาราไลซิสสองรอบแล้ว
paralysis แม่ง OP ใช่ไหม
เฮ้ยหางขาดแล้วเหรอ
ภาคเหี้ย
หางขาดแล้ว
ใช่
โอ้ขาดเร็วเกิน
คุณอยู่กับใครครับคุณอยู่กับพี่นัทตัดหางนะ
สุดยอด
กันได้เฮ้ยยัดแค่เขาหลบได้เมื่อกี้ ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ปิว
ไม่ปิว
เฮ้ยถามจริงใครปิว
เนี่ยฟันอยู่นะ
พี่หนุ่มเหรอ
ฟิว
อ๋อโอเค
เหี้ย กิน แผลที่ปาก นี่ไงเขาวิ่งตามกระดูกสันหลังเลยครับ
ลงหัวดิ
ทูชาร์จสแลช ไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่มันแผลนี่นา เขาปั่นอีกเขาปั่นอีกแล้ว คนนี้ปั่นเก่งมาก
กูรอพาราไลซิสรอบที่สามอยู่ไอ้สัตว์หาย
อาหางอะ
เดี๋ยวละและหางก่อนหางก่อน
เอ้าเชี่ย ลืม เป็นคนตัดเองลืมเอง มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
เราทำอะไรกัน เลยตายทั้งคู่
อะไรวะเนี่ยพวกคุณทำอะไรกันเนี่ย Offset Attack ไอ้สัตว์โดนแย่งแพ้อีกแล้ว
พาราไลซิสรอบที่สามว่ะ
คนจริงวะครับ ชูชาสแลด ปัง437 แล้วตายเลยครับ
อ้าว
ตายเลย
เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนอาวุธบ้างดีกว่าไอ้สัตว์
คนนี้เหมือนแค้นอ่ะ
เอาเป้าโชว์เฉย
โชว์กล้องนะโชว์กล้อง
ยังไม่ค่อยคล่องยังไม่ค่อยคล่องปุ่มมากมาจากอีกเกมเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดีกว่า ดาบโล่
เอ้ยเย็ดเคดาบโล่มาครับ Quest complete
โอ้โห
ตืด
ได้เยอะจัด
อุ้ยเหี้ยเลย
เชี่ยเยอะมาก
อะไรวะ
เพชรเยอะชิบหาย
บีดเกมสี่อัน
ชาร์จ handicraft เฮ้ย ชาร์จกับ handicraft เย็ดเค
อู้ดีของดี
ของดีนี่คืออะไรวะน่ะ
หืม ของค้าเพียบเลย
ของครับเพียบใช่ครับใช่ครับ